โอเคนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GHM Gamer นะฮะผมวันนี้ก็จะมาเล่น mod นะฮะ Little Mermaid นะครับผม หรือว่านางเงือกนะฮะลำขังมุดเข้าไปในทะเลทำไมวะเนี่ย โอเคนะฮะ ใครที่บอกว่าอยากให้ไปเล่น mod อะไรวะ ลืมละ mod ไอเนี่ย mod Five Nights at Freddy's อะครับ คือมันไม่มีนะครับผมที่ผมไปหาในเน็ตมาแล้วนะครับ ไม่มีจริงๆนะฮะ ขอโทษด้วยนะครับ ก็เป็น mod นี้แทนแล้วกันเนาะเป็น mod แนวผจญภัยนะหรือว่า mod แนวบูบูล้างผลาญอะไรประมาณนี้อะWhat the fuck ที่สิทธิ์ใครคือการพ่นบาสุก้าไปอะบูมนะฮะบูมนะครับผมโอเค กดยกเลิกนะโอเคไอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยกลับไปเหมือนเดิมดิ กดกลับไปเหมือนเดิมได้ไงฮะผมก็งงเหมือนกัน เฮ้ยพอแล้วมันเอ็กท่าอยู่นั่นแหละ เอ้ยเอ็กท่าทำไมวะ โอเคฮะ เอ้ยท่าอะไรวะเนี่ยเออมึงจะบ้าแล้วแหละ รู้สึก Little Mermaid จะเอาแล้วฮะ เขาจะฟินกับท่านี้มากเลยเปลี่ยนท่าจะเปลี่ยนท่าสิ เออแหละกลับไปอยู่บนทะเลดีกว่า You spin me right now baby right now โอ้โหบินอย่างสูงอ่ะโอ้ บุ้มนะฮะผมอู้นี่คือเพื่อนเรานะฮะเพื่อนเราไปไหนแล้ววะเพื่อนจ๋าเพื่อนเพื่อนไปไหนแล้ว เพื่อนบักใต้น้ำเหรือเพื่อน เพื่อนไปไหนแล้ววะ อู้เพื่อนบักใต้น้ำเพื่อนบักใต้น้ำ เพื่อนบักใต้น้ำกำแล้วไงโทษโทษเพื่อนมานี่มานี่ M บวก K ปะ K Y ปะ K O ป่ะ นี่คือการกรีดนะโอ้นี่เพื่อนมาเรามาแล้วอู้ อีเต้อีเต้กิมูจิกิมูจินะอย่าไปสนใจเลยนะเข้าเต้าเขาใหญ่อยู่แล้วนะครับผมก็คือเพื่อนเรานะจะมาช่วยเรานู่นนี่นั่นได้ เฮ้ยใครว่ายน้ำอยู่ใต้เราฮะ เมื่อกี้ผมเห็นโอ้หลามโลมา เอามาเอามาเอาปลาโลมา เอาปลาโลมา เพื่อนเพื่อนอยู่นี่เพื่อน อ๋อ โอเคเราจะมาคำรามใส่คนกันดีกว่านะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะแปลงเป็นคนยังไงแต่ที่รู้ครับกดลบครับลบจะเป็นการปล่อยบาซูก้าไปเฮ้ยปุ้มหอเป็นอะไรเลย เฮ้ยปุ้มหอระเบิดนะ เมื่อกี้ผมเห็นตู้เย็นทีวีครับเฮ้ยปุ้ม บินครับผม โหดมากฮะวิธีคำรามกด K บวก O ฮะ บิดพลังขึ้นเต่าฮะกรีดทีนี่ตายกันทั้งเกาะนะครับ เอ๊ะกลับเป็นคนยังไงผมก็ไม่รู้เดี๋ยวผมลองกลับเป็นคนดูฮะ กลับเป็นคนยังไงเอ่ยผมลองกลับเป็นคนดูก่อนฮะ เอามาเอามาเอาปลาโลมา หลับฮะรู้สึกว่าหลับฮะช่วงนี้นอนง่วงฮะเขาง่วงฮะ เฮ้ยนายทำอะไรอะ ปุ้มผมไม่เป็นไรด้วยเอาต่ำๆนะฮะเฮ้ยปุ้มถอยหลัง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 อาชีพอาชีพกลับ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  แล้วก็ ปุ้มอะไรอะไรอะไรพลังขึ้นเตานี่กรีดอย่างโหดนะเอามาเอามาเอาปลาโลมาเอาปลาโลมา นะครับผม mod นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้ป่วนๆเรื่อยโอ้ยิงจรวดบาซูก้าไปครับผมโคตรโหดเลย บุ้มเพื่อนเราอยู่นี่นะฮะ ว่าตัวเองทำอะไรตัวเอง ผมอยากรู้ว่ามันแปลงเป็นคนยังไงผมติดอยู่อย่างเดียวฮะแปลงเป็นคนไม่ได้ฮะ เอาปลาโลมาพอดีตัวเองเฮ้ยวันนี้เราจะมาหาขี้ปากครับ กินปากไม่ใช่เรื่องตลกสามารถตายได้ทั้งหาดนะครับผม โอเคฮะ mod นี้ก็สั้นๆได้ใจความครับผมใครที่อยากได้ mod ก็ด้านล่างเลยนะครับผมก็เป็น mod ที่หนุกอยู่เหมือนกันนะฮะก็รายละเอียดของ mod ก็ประมาณนี้ฮะก็ใครที่อยากได้ก็ ผมจะแนบลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ ส่วนการกดปุ่มอะไรทั้งหลายนี่ผมก็จะเขียนไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมโอเค จำได้ว่า mod นี้มันฆ่าฉลามได้นะ ไหนฉลามเจ้าฉลามเจ้าอยู่ไหน โอ้โหดูเสาไฟโอ้โห บินข้ามแม่งเลย งอบินข้าม เพื่อนเราหายนะฮะเราลองขึ้นบกดูฮะว่าเราจะเปลี่ยนคนได้หรือเปล่า จำได้ว่าผมเปลี่ยนเป็นคนตรงไหนไม่รู้ว่าลืมนะ เปลี่ยนเป็นคนยังไงเลย กดนั่งเฉยเลย โอเคฮะลองไปเปลี่ยนเป็นคนกันครับ K บวก M K บวก K Y เปลี่ยนเป็นคนยังไงวะโอ้ยมึงต่อยกูทำไมเนี่ยเฮ้ย พลังหาขี้ปากฮะกินปากไม่ใช่เรื่องตลกสามารถตายได้ทั้งหาดนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ mod นี้ไงก็ จะอยากให้ cast mod อะไรก็บอกผมได้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามมารับชมนะครับผมเจอเอ้ยโอเคฮะเนี่ยเปลี่ยนเป็นมนุษย์แล้วฮะ โอ้ มันช่างดีจริงๆเลยนะเป็นมนุษย์แล้วนะครับผมโอเคใครที่อยากได้ mod นี้นะฮะหรือว่า mod อะไรก็ช่างที่ผม cast นะครับผมจะติด mod ไว้ให้ด้านล่างนะฮะเอามาเอาปลาโลมาโอ้แปลงร่างไม่ได้แล้วครับ เฮ้ยหวัดดีเราเป็นนางเงือกกันรู้ไหม โอเคไปแล้วครับผมเจอกัน part หน้าครับผมจุ๊บๆ